หมายความว่าไง
ฉันกำลังจะบอกว่าแจ็คกลับมาแล้ว
ฆ่าแม่งเลย
ไม่ <laughs> ด็อกทัวร์ปิดตัวยับยั้งความเจ็บปวด อะไรนะ นี่มันบ้าไปแล้วนะ นี่นายทำซะ ก็ได้ ความเจ็บปวดนี่แหละคือเหตุผลที่ฉันสู้ นี่แหละคือแบบปกติของฉัน แบบธรรมชาติของฉันไง
แกเสียสติไปแล้ว เล่นแม่งเลย
จ้า
โหดกับลูกน้องไปขี้เลย
<laughs> ใครจะเป็นรายต่อไป
งั้นฉันเล่นด้วยเอง
ไม่ต้องเสือก กลับไปรายงานซะ ฉันจะจัดการเอง
ครับเจ้านาย
ฉันตัดสินแกผิดไป แกไม่ต่างอะไรจากพวกเราเลย
แล้วตอนนี้แกก็ไม่ต่างอะไรจากใครอ่ะ <laughs> ชื่อเลยที่แกรักมันมาก อยากรู้ไหมว่าฉันได้มันมาได้ยังไง ที่จริง ฉันก็สาธิตให้แกดูเลยก็ได้นี่หว่า เพราะมันถึงเวลาที่แจ็ค จะกลับมาเชื่อ
เอามาใส่หน้ากูเลยสัตว์